อย่างห้องนอนของณิรินเองเขาก็จะเป็นสีชมพูเจ้าหญิงสไตล์ที่เขาอยากจะได้แต่เขาไม่เคยอยู่
อ๋อ ก็คือ
แล้วเขาก็จะบ่นตลอดว่าเปลี่ยนให้หน่อยไม่สวยเปลี่ยนให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเริ่มโตขึ้น
มันไม่สวยอ่ะมันน่าเกลียด
คือถามว่าถ้าจะให้หนิงลงมานั่งทำอ่ะมันต้องใช้เวลาแล้วด้วยความที่เราอ่ะงานเยอะแล้วเวลาถ้างานเยอะแล้วมันมีงานหรือจินตนาการในการตกแต่งอ่ะมันจะไม่มีเลย
ด้วยความที่คุณหนิงเป็นดารานะเวลาก็ไม่มีเวลาที่จะหาเฟอร์นิเจอร์หาของแต่งบ้าน จริงๆบ้านเป็นบ้านที่อยู่แล้ว แต่ว่ายังจัดห้องน้องมิลินยังไม่ลงตัว จนกระทั่งวันที่จะใกล้วันเกิดน้องมิลินก็เลยอยากจะทำห้องให้เป็นของขวัญวันเกิด
หนิงรู้จัก Living Style นะคะก็จากที่ตอนแรกถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วตอน ที่ทำบ้านเสร็จใหม่ๆแล้วก็อยากจะให้บรรยากาศในบ้านอ่ะมี พวกดอกไม้ต้นไม้แต่ก็เล็งเห็นแล้วว่าถ้าเราใช้ดอกไม้หรือต้นไม้จริงๆนะตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องเปลี่ยนบ่อยๆแต่รู้สึกว่าในทุกๆมุมของบ้านอ่ะอยากจะให้มีเขียวๆ หรือว่ามีสีบ้าง ก็เลย search IG ดูแล้วก็ไปเจอ IG ของ Living Style แล้วก็เหมือน direct ติดต่อเข้าไป แล้วก็ได้รู้จักกับคุณจิ๋มแล้วคุณจิ๋มก็มาที่บ้านก็มาจัดการเกี่ยวกับพวกต้นไม้ดอกไม้อะไรให้ อย่างห้องนอนของณิรินเองเขาก็จะเป็นสีชมพูเจ้าหญิงสไตล์ที่เขาอยากจะได้
อ๋อ ก็คือ
แต่เขาไม่เคยอยู่ แล้วเขาก็จะบ่นตลอดว่าเปลี่ยนให้หน่อยไม่สวยเปลี่ยนให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเริ่มโตขึ้น
มันไม่สวยอ่ะมันน่าเกลียด
คือถามว่าถ้าจะให้หนิงลงมานั่งทำอ่ะมันต้องใช้เวลาแล้วด้วยความที่เราอ่ะ
งานเยอะ
งานเยอะแล้วเวลาถ้างานเยอะแล้วมันมีงานหรือจินตนาการในการตกแต่งอ่ะมันจะไม่มีเลย
มันเป็นวันเกิดหนูพอดีใช่ไหมหม่ามีเขาก็คิดว่าจะแบบให้ของขวัญวันเกิดหนูอะไรใช่ไหมคะปีที่แล้วส่วนหนูก็เลยบอกกับหม่ามีว่าแบบ ขอ room renovation แบบเปลี่ยนใหม่หมดเลยได้ไหมเพราะว่ามันไม่ได้แล้วหนูอยู่ไม่ได้ก็เลยอยากให้แบบมันเปลี่ยนบ้างที่แล้วหนูอ่ะก็ชอบโทนขาวเทาดำถ้าเป็นห้องนะหนูก็ชอบโทนแบบนั้น ซึ่งหนูก็ชอบแบบแต่แม่ก็บอกว่าไม่ได้มันต้องมีสีชมพูด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วหลังจากอาทิตย์หนึ่งแม่บอกว่าเข้ามาได้หนูก็คือเปิดแล้วหนูก็แบบว้าวมากเลยเพราะหนูไม่ได้คิดว่าแม่หนูจะทำให้ค่ะมันก็เลยเป็นแบบนี้ ได้แบบนี้ก็คือหนูก็แบบ happy มากแล้วคือทุกวันนี้หนูก็แบบเข้ามาอยู่ในห้องแล้วก็แบบทำทุกอย่างในห้องค่ะแต่ก็ยังนอนกับแม่อยู่เพราะหนูกลัวผี
จากห้องเนี้ยตอนที่ทำวันเดือนธันวาปีที่แล้ว66มันยังไม่มีไอ้พวกตุ๊กตา Pop Mart
Pop Mart
เลยใช้คำว่าเลยในบ้านหลังนี้
คือมีแค่2เซตเองอะค่ะเล็กๆเลยแบบ2เซต
2เซตเล็กๆอ่ะ
นิดเดียวแล้วแม่ก็ส่งไปหาป้าจิ๋มแล้วแม่บอกว่าแบบพี่จิ๋มทำยังไงดีเดี๋ยวนี้เด็กมันฮิตอย่างนี้นะแบบมันไม่มีที่แล้วแล้วหนิงเชื่อว่ามันต้องงอกขึ้นมาใหม่อีก10กว่าตัวแล้วก็แม่ก็ทายแม่ก็พูดไม่ผิดนะคะนี่ขึ้นมาอีกหลายเซตเลยค่ะ
คือตอนนี้มันไม่ใช่กลายเป็นณิรินเล่นคนเดียวไง
มันมีเล่นด้วยหนูพาเข้าวงการแบบนี้ต้องขอบคุณหนู
มันเป็นหนิงเล่น มันเป็นหนิงเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายไปเป็นโจทย์อันนึงว่าเดี๋ยวลงไปทำ
เอาไปข้างล่าง
ห้องข้างล่าง
เพราะมันมีชั้นอยู่แล้วด้วย
ใช่มีชั้นอยู่แล้วแล้วก็
แล้วหนูก็ซ้อมเต้นด้วย
ใช่แล้วพอด้วยความที่งานตอนนี้หลายๆอย่างบางทีตอนนี้เหมือนแบบเราเลี้ยงลูกคนเดียวนะเราก็อยากที่จะดึงงานหลายๆอย่างเข้ามาทำอยู่ใน center ที่เดียวกันก็คือทำงานที่บ้านนี่แหละ
ด้วยความที่คุณหนิงเป็นดาราเนาะเวลาก็ไม่มีเวลาที่จะหาเฟอร์นิเจอร์หาของแต่งบ้านจริงๆบ้านเป็นบ้านที่อยู่แล้วแต่ว่ายังจัดห้องน้องมิลินยังไม่ลงตัวจนกระทั่งวันที่จะใกล้วันเกิดน้องมิลินก็เลยอยากจะทำห้องให้เป็นของขวัญวันเกิด
เนื่องด้วยโจทย์ที่ได้มาเนี่ยเรามีเวลาจำกัดทำให้เราก็ต้องทำการบ้านขอข้อมูลจากลูกค้าให้ได้เยอะที่สุด อย่างเช่น เราต้องรู้ว่าภายในห้องเนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้าง และมีโทนสีเป็นยังไง มีบรรยากาศเป็นยังไง และลูกค้าเนี่ยอยากเก็บตรงไหนไว้บ้าง และอยากให้เราช่วยเสริมเข้าไป add on ในสิ่งไหนบ้าง
เราก็เลยมีไอเดียเริ่มต้นจากเตียงกับโซฟาที่มีอยู่แต่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเด็กรุ่นใหม่ที่เริ่มจะไม่ชอบสีชมพูละต้องหาเฟอร์นิเจอร์โทนที่เราจะเอาเข้ามาก็คือเป็นขาวดำเทา ก็เริ่มหาเฟอร์นิเจอร์มาลงในแต่ละจุดเพิ่มชั้นที่ไว้วาง prop หรือ accessory ของเขาเพิ่มโต๊ะทำงานโต๊ะทำการบ้านที่เป็นโทนสีขาวเบรกเข้ามา เพิ่มคอนโซลหรือ side table เพื่อเป็นลิ้นชักในจุดจัดเก็บ เช่นกันในส่วนของโซฟาก็จะต้องเพิ่มหมอนเพิ่ม detail ของรายละเอียดของการใช้ชีวิตจริงๆเพิ่มพรมเพิ่มโต๊ะกลางโซฟาและตู้ที่เป็นจุดที่เก็บของสะสมของเขา เราเริ่มรู้ว่าน้องเริ่มมีของสะสมมากขึ้นซึ่งผู้หญิงก็จะชอบสะสมตัวการ์ตูน เราเลยต้องเริ่มแก้โจทย์ว่าเราต้องมีตู้สำหรับสะสมพวกตัวการ์ตูนเหล่านั้น ก็เป็นจุดที่ท้าทายว่าเราก็ต้องรีบหาเฟอร์ตัวนั้นมาลงแล้วก็จัดระเบียบการเรียบเรียงใหม่
ซึ่งของที่เราแยกเนี่ยเราก็จะดูให้เหมาะสมว่าห้องนี้ควรจะมีของโชว์ประมาณไหน ซึ่งของที่เหลือเนี่ยด้วยความที่ลูกสาวกำลังโตเขาก็จะมีพื้นที่ของเขา
เด็กที่กำลังโตเขาก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่มากขึ้น และสำคัญสุดก็คือทำอย่างไรให้สิ่งที่เอามาวางใหม่ เขาได้ใช้ฟังก์ชันใหม่ๆจริงๆนะคะและเขารู้สึก enjoy กับการที่จะได้ห้องใหม่และมุมใหม่ๆและการใช้ชีวิตใหม่ๆในห้องเดิมด้วยบรรยากาศที่เปลี่ยนไป